ไอ้แช่ นี่นี่ไอ้แช่ มานี่ ไป
รู้แล้วงั้นหนูไปอยู่กับพี่ก็ได้
โอเคอยู่กับพี่ใช่ไหมนอนกับพี่นะ
หนู หนูไม่นอนกับพี่ใช่ไหม
ทำไมไม่นอนกับพี่อะ
มันไม่พอจะกระเดียมหรอกเว้ย
ยิ่งใหญ่เหลือเกินมึงอะตัวยังก็ไม่ซีด
พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูซ่อนลูก ไปหนูไปอยู่กับพี่ ไป ไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
พี่ใหญ่
โอ้โห
พี่ใหญ่มากเลยนะ
ยิ่งใหญ่ไหม ไปไปเดี๋ยวเขาก็เสียดายหนูเองก็แหละ
แต่ว่า
ไม่
แต่ว่าเห็ดเป็นไงมันนุ่มไหมเออ
ไม่ โอ๊ยไม่ต้องอยากรู้กับเขาหรอก
แล้วถามจริงๆนะคนดูอยู่เยอะเนาะวันนี้คนดูอยู่เยอะ
อืม
เออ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 
มากเลยนะ เราเล่นดีหรือเขารอรถมารับวะ
รอรถไฟรอรถไฟ
เรารถมารับ
ปวดใจมานั่งฟังเรื่องเหตุมอยตะเกะ
ฉันยอมรับเป็นสามีเธอแต่ว่าฉันไม่แต่งงานหรอก
อุ้ย เดีย
ฉันในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอา เอาเลย เฮ้ย
อ่ะเนี่ย ไม่ลุกหนีไปไหนแสดงว่า มีเมียได้ใช่ไหมจะได้ยกให้เลย
โอ้ยฝ่าบาทถึงยกให้วันนี้หม่อมฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ทำไมอ่ะ
เพราะพรุ่งนี้หม่อมฉันจะไป แปลงเพศแล้วพี่ครับ
อ้าว
ว้าย
เห็นบอกพรุ่งนี้เมื่อวานก็บอกพรุ่งนี้เมื่อคืนก่อนก็บอกพรุ่งนี้
ไม่กอด
ก็วันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
ทำไมต้องรอรอให้น้องมันโตให้เต็มที่ก่อนนะ
จะบ้าเหรอไม่ใช่การที่เราจะทำศัลยกรรมหรือจะทำอะไรมันต้องดูฤกษ์ดูยาม
ตัด อ๋อเหรอ
ไม่ทำสุสี่สุห้าไม่ได้ต้องทำข้างขึ้น
ถ้าทำข้างขึ้นใช่ไหม
ใช่ทำ
ทำไมถ้าทำข้างแรมเป็นไง
มันก็มืดตึบตายเลยดิ มันจะไม่สวยเอาไม่ได้
ทำไมทำข้างแรมแผลไม่สวยอะ
โอ๊ย
อะไร
พูดอะไรให้มันลึกไปแค่รู้ว่ามันจะไปตัดออกก็พอแล้ว
อันนี้ไงเขาจะไปแปลงเพศก็คงไม่ได้แล้วแหละตอนแรกจะยกให้พี่เขา
จะไปตัดอะ
ไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเขา
เอาไม่เป็น เอาไม่เป็นไร
ไปตัด ตัดออกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ไปตัดพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้างั้น เดี๋ยวหนูไปรออยู่หน้าคลินิก
ไปทำอะไร
ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่ตัดแล้วหนูขอนะ
เออ
จะขอไปทำอะไรดง
นะหนูขอ
ทะลึ่ง
จะเรื่องอีดงมึงเป็นผู้หญิง
เป็นสาวเป็นแซ่เออมาคงมาขออะไรน่า
เออ
ไม่ได้ใช้เรื่อง
เกลียดคนดูเยอะแยะน่าเกลียด
เอาไปทำอะไร
หนูจะเอาไป ต่อให้เพื่อนหนู
เลื่อนเลย
นี่เขาก็ไปต่อมาแล้ว
จริงเหรอเอ้า
แต่แค่ว่าตอนหมอเขาต่อให้หมอก็ ขึงขว้างมัน
ดึงเนื้อนานไปหน่อย
หัวหน้าหัวหน้าอำ แหมมึงขำไปเถอะกูไม่อายหรอก
มอง
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้ววิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์
นักแล้วนะ เออ
เขาวิจัยออกมาแล้วอย่าหาผมทะลึ่งนะครับคนจะเล็กคนจะใหญ่ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหรือสรีระมันอยู่ที่เสียงของกูเนี่ยเขาเรียกว่าคนเสียงกลาง เสียงกลางนี่คือพอมีพอใช้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มันใหญ่โตเลยเสียงมันจะใหญ่เสียงมันจะกว้าง จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยเขาบอกมาอย่างนั้น
ทำไมทำไมอ่ะ
จริงๆ เอาคนคนที่ว่ามันมันแบบใหญ่โตอะไรเงี้ยเสียงมันจะใหญ่
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เลยนะ
เสียงมันจะกังวานแต่ถ้าคนไม่มีเลยเสียงมันจะเล็กนิดเดียว
ไอ้แช่ มานี่ดิ ไอ้แช่ มานี่
มึงได้ยินยัง
ไปอยู่พี่แช่เขาไป ไป
รู้แล้ว
มึงกลัวเหรอ
ไอ้โดขอให้ลงมาเข้าไป มึงเข้าใจไหมพระองค์ท่านพูดเหรอ
รู้
มึง
รู้เปล่า
มึงไม่รู้ไงพ่อมันเป็น นิโก
นิโก
เนี่ย
เออนิโกไม่
แล้วแม่กูเป็นอะไร
แอฟริกา
แล้วมันคนไหน
อะ
แล้วมันคนอะไร
คนจังไรนี่แหละ
คน
คน
คนอะไรไป
เออช่าง
ไอ้โอเขา
เออเออเออช่างเถอะงั้นหนูไปอยู่กับพี่ก็ได้
โอเคอยู่กับพี่ใช่ไหม
หนู
อ่ะ เราไปสนุกกันเถอะ
ไป
พี่
ไม่รู้
นอนกับพี่นะ
หนูไม่นอนกับพี่ได้ไหม
ทำไมไม่นอนกับพี่อะ
มันไม่พอจะกระเดียมหรอกเว้ย
ยิ่งใหญ่เหลือเกินมึงอะ ตัวยังก็ไม่ซีด
พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูซ่อนลูก ไปหนูไปอยู่กับพี่ ไป ไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
พี่ใหญ่
โอ้โห
พี่ใหญ่มากเลยนะ
ยิ่งใหญ่ไหม ไปไปเดี๋ยวเขาก็เสียดายหนูเองนั่นแหละ
จะเสียดายเรื่องอะไร
มึงไม่ต้องพูด เสียใจเดี๋ยว
ไม่เสียใจไป
เฮ้จะมาเสียใจไม่ได้นะ
ไปแต่งงานกับนายแฉะเลยไป
จะมาร้องไห้ไม่ได้นะ
เราให้ทำเพื่อ
ร้องไห้ทำเพื่ออะไรเธอก็เธอเสียใจที่ฉันทิ้งเธอนะไม่จะร้องไห้ไม่ได้นะ
ไม่เสียใจหรอก
รู้ไหมนะ
ไป
มีลูกมีลูกไหมเนี่ยคืนนั้นมีลูกเปล่า
ไม่มีแล้วลูกกูไม่มาแล้ววันนี้
ไปไปไปแล้วไป
ไป
ไปเถอะ
รู้แล้วไป
ไปไปไปที่ชอบที่ชอบไป
ไม่ได้ที่ชอบหรอกเป็นคนนะไม่ใช่เป็นวิญญาณนะ
คนอะไรคนอะไรรูปร่างนี้
คนไม่ทั่ว
คนอะไร
อย่ามาร้องห่มร้องไห้ไม่ได้นะ
เนี่ย
มึงปิดไมค์มาดิ เปิดไมค์มาอยู่มันก็พูดไม่หยุด พูดแต่ฝ่าบาทผมฉันพูดตามตรงเอายังไงละมึงอ่ะ